สบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากกันนี่แหละ ไอ้บ่าวลาวเพิ่นตัดไอ้ตัดหญ้า ตัดหญ้าเดินเฮือนมันหกแห้งเนาะ ย่างไปก็มีแต่หมากหญ้า หญ้าเต็มเลย ตัดลงกับต่ำแล้วนะ ใช่ แตนตอดปากเอ้ย ขี้เข็บตอดก็ต้องปากพี่น้องเอ้ยจนปากโป <laughs> โอ้ยกระบาบลูกข่อย <laughs> ไอ้กระบาบลูกข่อย แตนเอ้ยเว้าแตนอีเลย ขี้เข็บตอดปากพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอน บ่แม่นนอนทั้งหลับทั้งฝันบ่ให้ ก็ไปเบิ่งเพิ่นว่าขี้เข็บตอด ปาโถ โอ้ยระวังมาขี้หิน แดดออกแล้วแดดออกแต่เช้ามัน เบิ่งมาเขียบเฮา มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ ได้กินหมากแล้วมาเขียบกันดิ มาเขียบใหญ่เนาะ คือว่าน้อยหนาแหละ เอาปิดไปบ่มนั่นแหละมัน นั่นแล้วมันชุก ตัดภาพที่ครัวพี่น้องเลยตั้งที่ซับ นก มันนี่สิลาบนกอีกแล้วเนาะลาบนกกระทา ปิ้งแล้วเรียบร้อยแล้ว สิมาซับปะนี่ซับแล้วก็ สิลาบอะไรพี่น้อง ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นได้ได้บาทนี้ เนาะ แป้นขักปั้นหยัง ตูบก็เริ่มหัวเลย
ตัดแต่บอลตัดแต่
ดูว่าตัดแต่บอลตัดวะ ปะห้ามปะ กับข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ลาบนกกระทา เนาะ ลาบนก มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อันเดก็มากี่หินนี่ มันกระเด็น
น้ำกินบ่น่ะ
เออ สวนแล้วมันบ่ได้ไป อ่ะ
สบายดีป่าลุง
เอาควรไหมคอยดู สิใส่ควรน้อยนี่กิน
ธรรมศาสตร์ อีกจักสามปีก็ โอ้บางม่วงมันคือสิใหญ่เบิดดอก
เออ เกินว่ามันใหญ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาสอนกันพาติบเขานะ อีกไปจังหน่อยแล้วกัน จะหน่อยก็มีคนมาคอมเมนต์น้องรัตวันผมยาวเกินไปแล้ว แห้งมานั่นให้ตัดบ้างว่าสัน บ่ตัดพี่น้องเอ้ย ลงไปเด้อมันกัดจะเด้อ ตัดอยู่บ่ละวัน
อืม
ตัดอยู่บ่ผม
อืม
<laughs>
เขาว่าผมมันไปกินพี่สัง
กินเลือด
กินทานอาหารมาเถอะ
<laughs>
นั่น
วัย วัยรุ่นก็ฮิตผมยาวกัน
เฮ็ดหน้าตาสมาอีกหมอนี่ก็
ครับ เออ เอาบ่ตัดบางครั้งก็เลยได้บังคับบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย ใจไผใจมัน หมักไผหมักมันหรือหมักผมยาว
อ่า
ยังอันนั้นดึกยังลงไปน่ะ
ดึกถิ่มเบิด
ส่งมานะ
อืม
อย่า
ดึกตุ๊กตา
โดดกระพู บัดเวลาอยากเล่นแล้วก็หาแล้วบัดนี้มีแต่ดึกถิ่ม
มาแล้วสิกะไปฮะ ดึกนี้ลงไปฮะ
กินข้าวเจ้าดีกว่า ก็ได้ แต่คือมันจะมาเห็นเขาดัง พอมาเห็นมันก็กำลังแดกเขา
ก้อนใหญ่บอก
ก็พอดีลมดังมันนั่นแหละก้อนใหญ่มันสิเขาใช่บ่ กำลังหยัดเขาไปถึงมัน
โยนลงไปอย่างนั้นน่ะ รถนะโยนลงไปในแม่รถน่ะ
มันบอกไปได้หรอก
เห็นไผ หืม มาเห็นไผ นกจักโตอันนี้
เนาะ
อืม
มาสัวเก่งแห่แหละ ไม่เป็นตาหรอก
อันนี้อะไร
อืมอืมเสียอะไรกัน
ว่านี่เขาถามมา ว่ามันถั่วใหม่ๆเขามาเก็บมาใหม่ๆ เบิ่งก็คืออยู่นะ
ตลาดนะ
มันเขียวๆสดๆ
มันแมงมันเหี่ยว
แกมเอือติดกบแกะกบแกะ
อืม ในตูบในมืออันเขาไปใส่อันใส่ปุ๋ยนะ ถั่วใหม่ เขาเก็บมาเขามาขายเลยเด้อ
ไปเก็บมาขาย
มันคมแล้วจะเอาไทยแล้ว
อันนี้ไปเล่น
ถั่วทงหนึ่ง
งั้นมาลุง
เดี๋ยวนี้น้ำถั่วจนบ่อยากเนาะ
ครับ ลูกเอ้ย ลูกผมมามันกินนั่นมีนะฮะมันกัดมีอ่ะ
ทำเพื่อได้นะ
อืม
ยุ่งน้ำมันลายน้ำหยานี่แหละ น้ำหยาน้ำป่า
ปลาข้างเฮือนเอาเห็นสิ
นั่นแหละ
ลาปลาดุกมาในตู้
ละเลย
หืม
ละเป็ด
อืม
ผมหมักใส่ก็คือเรา
ขึ้นยังมาประมาณกิน
หาตอนเป็ด
เห็นไหม
ลงลงลง
หัวซักเด้อ เฮ้ย
ไปลำหนูกูเลย
ที่หมู่นะมีสีหน้าสีตานำเด้
ไม่ไม่ ว่านี่แหละมันมีสวยที่
หัวแตกใบหนึ่ง ได้ไปน้องผัด หัวเขากินน่ะได้
นั่งลง หลอกกันไว้เบิ่ง ที่เก็บตอดปากนี่มันดื้อเห็นบ่ อืม ตื่นมาบันนังหายเออ เอาไปเบิ่งมาขี้เข็บ มาเกัน ขี่มา ขี่มา อืม
เกือบไม่ขี้โชคผลปีอีกติ
อืม โอ้ย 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 แห้งบ่เออ
ขบสู
เออ
ขบสู
เออ เงาพี่น้องเอ้ยมันอยู่ผู้เดียวมัน มีหมู่เล่นมีหมู่ปากหมู่ว่าว มันจะเอื้อย
ได้บอกเอื้อเอื้อมาสิเด็ดน้ำเถื่อ
เพราะหมู่เล็กน้อยรุ่นเดียวกันมันม่วนก็ยังไงบ่ครับลูก
อืม
เอาดงๆให้
เห็นติเมื่อบาทนะ มันบ่โซเฮาอีกได้ เล่น
มันก็หาดอกสิไปสอเขาบ่แล้ว มาเล่นสายไฟลูกมาเล่นสายไฟ ไฟมาปั่นเจ้าของอย่างน้อยไฟหัวไฟรั่วโอ้ ก็สิยืนแข็งอยู่แหละ
อืม เนี่ยเหรอ อำลาพระจากพี่น้องเอ้ย บดนอนหนองทราย ขอบคุณขอบคุณค่ะเบิ่งมาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี
สบายดี
อย่าทำอย่า